แต่อยู่บุไออุดรเนาะ
สุขสุผู้สุคนเด้อแม่นอยู่หนองบัวหนองบัวเฮาอุดรเฮาพุ่นละ
อุดรหนองบัวลำพู ครับ สำหรับ ทราบข่าวว่าปูถือหลายนะแต่งวด 63มันได้เท่าไห้ร่ก่อน 700,000นะเตี้ย
มา โอ กะ ได้700,000กว่าบาท
งวด63
แม่นได้สามตัวเต็มๆน่ะ336หั่นน่ะ
ได้336
แม่นๆทั้งบนทั้งล่าง
ถือ700,000
700,000กว่า
700,000 กว่า
ไปทำบุญหม้องนั้นหม้องนี้แหน่ล่ะ
ครับ
เหรียญนั่นก็พอให้เขาได้สอกได้ใช้
อืม
ปู่ก็เลยว่ามาเสี่ยงดวงทางบ้านเฮากันนะได้ยินข่าวว่าเป็นเรือโบราณขึ้นมาปู่ก็เลยมาซั่นดอก
ครับ
ค่ามันสมบุญสมประกอบค่าสมโชคสมดวงเนาะ
ครับ
มาค่าเพิ่นประทานให้พอได้สร้างหยังช่วยกันแหน่คนละไม้คนละมือคนละนิดละหน่อย
ครับ
โอ้ยคันปู่รู้จักปู่ซื้อเองแล้วเดี๋ยวนี้ มาปู่ก็มาเสี่ยงดวงคือกัน มาแล้วเพิ่นก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาดอกจักสิแม่นบ่แม่นน่ะนะก็ลองเบิ่งปู่ก็บ่กล้ารับรองของตัวดอกเพียงแต่ว่าให้เป็นแต่ทางแนวทางให้ลูกให้หลาน
ครับ ครับ ครับ
เรือโบราณตัวนี้เป็นเรือที่หาเบิ่งยากแล้วก็บ่มีอีกแล้วหนึ่งเดียวในโลกเพิ่นว่า
อืม
สิซั่วสิได้เบิ่งสิขึ้นมา จักว่าจักร้อยปีเนาะประมาณ400-500ปีแล้วบ่ฮึประมาณพุ่นเด้เนาะ
ครับหลายร้อยปีอยู่ครับ
สมัยแต่ชาวจีนมาค้าขายทางเมืองไทยมาตามแม่ลำแม่น้ำมูลเนาะ
ครับ
ถึงมาเรืออับปางอยู่หม้องบ้านเฮาเอิ้นว่าเรียกหม้องอันน้ำตาไก่
ครับ
มันหมุนน้ำหมุนน้ำวนน่ะ
เพิ่นเอิ้นว่าวังเรือล่ม
ระวังเรือล่ม
วังเรือล่ม
รูปเรือแตก
บัดนี้ก็สิ
วังเรือแตกครับหม้องนั้น
แม่น ก็สิพาให้ลูกให้หลาน ทั่วประเทศไทยกันชาวไทยกันลูกหลานก็ได้เบิ่งได้แยงโอ้มาเบิ่งแล้วสมคำล่ำลืออีหลีนับถือ เรือก็เป็นเรือโบราณบัดนี้แต่สมัย ใดบุนี่ โอ้เป็นไม้ต้นไม้ตะเคียนเป็นไม้เนื้อแข็ง
สมัยพุ่นแล้วครับรถก็บ่ทันได้หลายสมัยใช้เกวียนใช้เรือพุ่นแหล้วครับ
แม่น เพราะว่าเพิ่นก็อยากก็สิขึ้นมาสร้างวัดสร้างวัดวาอารามเนาะเพราะพุทธศาสนาได้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม ก็ ขอกราบขอบคุณขอบคุณสำหรับพี่น้องชาวช่อง YouTube ทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามและทั้งบ่ได้เอ่ยนามเนาะที่มาเป็นสื่อ แนวทางให้กับพี่กับน้องกันได้ชมได้เบิ่งผ่านทาง YouTube ก็ได้เบิ่งคันบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้เห็นเพิ่นก็ได้เสียสละ อันมีค่าของเพิ่น มาถ่ายทำให้ลูกให้หลานให้พี่น้องชาวไทยกันได้เบิ่งว่าเรือโบราณมันเป็นจั่งซี้บ่แต่สมัยโบราณ มัน ก็ผิดแปลกกับเรือไทยกับเรือเฮาสมัยซุมื้อเนาะเป็นเรือพวกเหล็กพวกไฟเบอร์เนาะ
ครับ
ไม้ล้วนๆมันว่า มีตอกสลักพร้อมบัดนี้มีสลักมีของโบราณโอ้ของโบราณก็หลายหม้องนั้นบ่ทันได้ขึ้นก็หลายอยู่ แตกหักพังแหน่ มาหลาย อันนี้ก็เลยว่ามาขอโชคขอลาภนำแม่ตะเคียนนำเพิ่นนี่ล่ะ กำลังคาเพิ่นโชคเข้าข้างคาเพิ่นมีความเมตตาให้ลูกให้หลานพอได้สร้างวัดวาอารามพอได้บำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป
ครับ
ถ้าได้ผู้เล็กผู้น้อยก็ยังดีเนาะ ทำดีกว่าไม่ทำทำน้อยดีกว่าไม่ทำเสียเลยเพิ่นว่าลองมาเบิ่ง
สำหรับอันงวดที่ว่าปู่ถือ336นะครับผมไปขออยู่ทางไหนเนาะครับ
ปู่ไปขออยู่นำ ปู่ลูกท่านหนองบัวพุ่นตั่ว
อืม
ผู้หลุบ
แม่นๆๆปู่ลูกท่านหนองบัวพุ่นล่ะ
ได้สามตัวตรงแล้วบ่ครับ
แม่น3ตัวได้363มันออก336
อื
ปู่ก็เลยให้เขาซื้อหลายครับ
กลับไปกลับมาเอาเตะ
แม่นแม่นแม่น
ก็ถึกสามตัวตรง
อีกสามตัวตรงกับล่างพร้อมนั่นล่ะ
ถึงทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
ทั้งกลับทั้ง
แม่น
เต็งทั้งตด
มางวดนี้มาฮอดแล้วเอารถคันตู้รถตู้มาก็เรียกรถตู้กัน134 ปู่ก็เลยบอกเขาตัดเลนเอา
ครับ
มางวดแรกมางวดนึงบ่ได้บวงสรวงบ่ได้เปิดบ่หยังมาขอเพิ่นตามโชคตามดวงก็บ่เข้าเท่าที่ควร
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเลยว่าคันอยากได้อีหลีก็ เอาผลไม้ผลหมากรากไม้มาเปิดภูมิมาขอโชคขอลาภนำเพิ่น เพิ่นเฮามีของมาต้อนเพิ่นเพิ่นก็มีแนวต้อนเฮาคือกัน
ครับ
มามือเปล่าก็ได้มือเปล่าคันมามีของมีหยังมาต้อนเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ปล่อยมือเปล่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภคือจั่งเช่นงวดนี้ล่ะ
ครับ
งวดแรกที่ปู่มาเปิดภูมิเพิ่นให้ ผลไม้มาบวงสรวงเพิ่นปู่ว่า บ่ให้น้อยก็สิให้หลายติให้ลูกให้หลานเพิ่นบ่กล้าปล่อยมือเปล่าไปดอกเนาะ
ครับ
ปู่ก็
งวดที่แล้ว
มี งวดนี้ปู่ขอหน่อย
งวดที่แล้ว ปู่ก็ถือกันเพื่อนบ้านบ่แม่นบ่ครับ
งวด ฮะ แม่นแม่นแม่นถือถือแล้วถึงสามตัวแล้วงวดที่แล้ว
ครับ ได้เท่าใดก็ครับ
ได้งวดที่แล้วได้แสนกว่าบาทบ่ค่อยได้แสนกว่าบาทบ่ได้หลายดอกพอได้ค่าน้ำมันมานั่นแหละ
ครับ
ไป
อัน ถึก336นี่ได้700,000กว่า
750,000 760,000ประมาณนี้ล่ะ
ถึก750,000
แม่นแม่นเลขสามตัวที่750,000เลขสองตัวนี่ก็สิประมาณ2-3แสนนี่ล่ะ
อืมเป็นล้านวะนี่
มันได้ทำบุญแต่ละ
ได้เป็นล้าน
มัน
เป็นล้านแล้วป่ะ
ให้เป็นล้าน
ก็แต่ละหม่องแต่ละวัดแต่ละวัดก็ทำบุญแจกซองพวกเก็บสังฆทานไปนะ
ครับ อืมครับ
เรียนนั่นก็ค่อยใช้ค่อยสอยเอา
ครับผม
สำหรับงวดนี้ ปู่มาขอนำเพิ่นก็ได้ ตัวนี้เนาะ
เอาจังๆเด้อปูเด้อ
จังๆเลยปู่ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยปู่
เนี่ย ตัวนี้ก็
915
กับ
24กับ60
เนี่ย
ปู่ฤาษีอินดำนะครับ
เขียนวันที่ให้นะปู่
วันที่เท่าไหร่
16ครับ16สค
งวดสิมานี่เห็นบ่
ครับ 16
ครับ
16 สิงหา
สิง 16
16 สค
16สคเนาะ
ครับ
สค2567เนาะ
ครับ
โอเคเอา
ครับเลขปูอาโชเลขสิเคป
แคปเลยทุกคนนะครับ
อันนี้ให้ลูกให้หลานพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ สำหรับผู้บ่มักก็ให้เลื่อนผ่าน
ปูลงแล้วนะครับโอเค
อันสำหรับผู้มักก็แคปไว้หน้าจอไว้ในใจนั่นแหละซื้อ
โอเค
ครับ
บ่ซื้อก็แล้วแต่พี่แต่น้องเฮา
เอาไว้ดูพิจารณาเนาะปู่
ครับ
เอาไว้ดูพิจารณาแล้วใช้วิจารณญาณผู้ให้นี่เป็นเพียงแต่แนวทางเด้อ
ครับ
ผู้บ่สนับสนุนในเล่นการพนันแต่ว่าคันสิเล่นก็ซื้อหวยรัฐบาลไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้นั่นน่ะ
ครับ
ให้ลูกให้หลานไว้แต่เสี่ยงดวงเบิ่งอย่าไปเล่นโซล้มโซตายเล่นพอได้ฟังให้ลูกให้หลานเนาะสำหรับ มื้อนี้
เอาลงเลย
ให้ลูกให้หลาน
อ่ะตัวเด็กแกพอสมควรแล้วเนาะ
จง มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้ลูกให้หลานเด้อมีโชค
เออปู เว้นว่าแม่ยาเนี่ยไปเข้าฝัน ถึงบ้านบอกปู
แม่นแม่นไปฮอดบ้านพุ่นล่ะ
ไปเข้าฝันจากไหนปูเล่าฟัง
เพิ่นว่าให้เอาผลไม้ไปเด้อฤาษีซั่นว่าผลไม้ไป
อ๋อ
มื้อหนึ่งบ่มีหยังมาฝากย่าซั่นว่าเอาผลไม้ผลหมากรากไม้มาทำพิธีดีๆลูกหลานย่าสิให้อยู่ดอกแล้วว่า ย่าสิให้อยู่ดอก แต่ว่าตามปกติแล้วก็ได้มาแต่บ้านพุ้นล่ะ 915 เลยมาลองเสี่ยงเบิ่งซื่อๆ มันสิแม่นบ่
ครับ
ลาวก็ให้ตรงกันอยู่ ลาวบ่ตั๋วนะ
ตรงกันอีก อ๋อ
แต่ว่าสิถืกบ่ถืกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ครับ ถือว่าลาวมีสัจจะอยู่ ปู่ก็มีสัจจะว่าเอาผลไม้มาถวายเพิ่น มาถวายแล้วก็เอา ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สมความปรารถนาอยู่ดอก
ครับ ที่ไปที่มาปู่มาที่นี่ก็คือปู่ไปตาม
ใช่ ใช่
เพิ่นไปตามให้เอาผลไม้
ไปตามมา ว่าคันมาอีกใหม่ลูกหลาน ผลไม้มาบวงสรวงเด้อ ซั่นแล้วว่า แล้วเบิ่งแต่ดั้นด้นมาไปยัง 200-300 กิโล เอา สัจจะคือสัจจะ ไกลปานนี้ก็ต้องมานั่นนะ
ครับ
ได้น้อยได้หลายก็ต้องมา คันเฮารับปากเพิ่นแล้ว
ครับ
ก็ปู่ก็ให้เป็นพอแต่สังเขปเนาะ ให้เป็นแนวทาง ให้ลูกหลานเป็นแนวทางเอาไว้ ก็จงใช้วิจารณญาณดูให้ชัดๆ เพิ่นว่า ซื้อบ่ซื้ออยู่กับพี่น้อง อยู่กับลูกหลานนั่นล่ะ ขอให้ลูกให้หลานเอ้ย มีโชคมีลาภ อำนาจบุญวาสนา ปู่ขออวยพรให้พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณในโลกทั้งสามภพ จงดลบันดาลให้ลูกให้หลาน เราชาวไทยและพี่น้องชาวพุทธ และทุกศาสนา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีโชค อำนาจ วาสนา แก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาอย่าได้ขาด ขอให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแฮง สุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เด้อ สำหรับมื้อนี้ปู่ฤาษีอินดำ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆ เด้อ แฟนเอฟซี ขอให้มีความสุขความเจริญครับ
สา
สาธุ สาธุ สาธุ
915 2460 เฮงๆ ปังๆ นะครับผม
ปังนะครับ
พี่น้องผู้ใดอยากออกไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ไปเที่ยวก่อน ค่อยกลับมาไทยก็ได้เนาะปู่เนาะ
ไป
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
แล้วปู่